สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราไปชมวิธีการขึ้นรถเมล์ที่อิตาลีกันค่ะ เราจะต้องมาซื้อตั๋วรถเมล์ที่ร้านตาบากิค่ะ ตั๋วก็จะเป็นกระดาษนะคะ แต่ละเมืองจะหน้าตาไม่เหมือนกันนะคะ เพราะบริษัทขนส่งคนละที่ค่ะ พอได้ตั๋วกันแล้วเราก็เดินไปที่ป้ายรถเมล์ค่ะ ป้ายนี้เป็นป้ายแรกนะคะ รถเมล์ก็เลยจะมาจอดรอ แต่ว่าถ้าเป็นป้ายอื่นๆเนี่ย ก็คือเราจะต้องมารอรถเมล์ซึ่งสามารถดูเวลาได้ที่แอปพลิเคชันของแต่ละบริษัทค่ะ อ่ะ อันนี้เป็นป้ายรถเมล์ค่ะ จะหน้าตาแบบนี้ก็จะมีเลขบอกว่าจะมีรถเมล์สายอะไรที่ผ่านตรงนี้นะคะ อันนั้นข้างบนจะเป็นชื่อบริษัทค่ะ อ่ะ ตรงนี้เราก็สามารถเดินขึ้นไปได้เลยค่ะ แล้วเราจะต้องเอาตั๋วไปสแกนที่เครื่องสีฟ้าอันนี้ค่ะ จะหมายความว่าเราได้ใช้บัตรนี้แล้ว เสร็จแล้วก็มานั่งได้ค่ะ บนรถจะไม่มีกระเป๋ารถเมล์นะคะ ตอนเราจะลงป้ายไหนเราก็แค่กดออดค่ะ บนรถจะไม่มีกระเป๋ารถเมล์แต่เราจะต้องซื้อนะคะ เพราะจะมีคนขึ้นมาสุ่มตรวจค่ะ นี่คืออีกหนึ่งเรื่องที่เชอจะต้องมาเรียนรู้และปรับตัวในการใช้ชีวิตที่มาอยู่อิตาลีค่ะ เพราะเนื่องจากระบบจะไม่เหมือนกับที่ประเทศไทย เราจึงจะต้องมีการเรียนรู้ในการใช้ชีวิตประจำวันค่ะขึ้นรถเป็นแล้วเราก็ออกไปเที่ยวกันค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ